นี่คือภาพถ่ายที่ชัดที่สุดของ galaxy แอนโดรเมดา galaxy เพื่อนบ้านของทางช้างเผือก ที่ในภาพถ่ายดังกล่าวเนี่ยมีดวงอาทิตย์มากกว่า 200 ล้านดวง ปรากฏอยู่ในเฟรมนี้นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยถูกถ่ายจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลซึ่งคุณเอ็ดวินฮับเบิลนักดาราศาสตร์อเมริกันที่ถูกนำมาตั้งชื่อของกล้องตัวนี้ครับ เป็นผู้ที่ค้นพบว่า galaxy แอนโดรเมดาไม่ใช่เพียงแค่เนบิวลาอย่างที่เราเคยเข้าใจในอดีต ว่าทางช้างเผือกคือทั้งหมดของจักรวาล แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมี galaxy ที่คล้ายกับทางช้างเผือก กระจายตัวอยู่เต็มไปทั่วเอกภพแห่งนี้เลยนะครับ ในปัจจุบันเราคาดการณ์กันว่า galaxy แอนโดรเมดาเนี่ยจะมีดวงดาวอยู่มากกว่า 1 ล้านล้านดวงด้วยกัน โดยภาพที่เราเห็นเนี่ยคือแสงจากอดีตเมื่อมากกว่า2ล้าน5แสนปีที่แล้ว และกำลังในการแยกภาพของกล้องฮับเบิลเนี่ยสามารถทำให้เรามองเห็นบรรดาดาวฤกษ์บรรดาดวงอาทิตย์ต่างๆ ได้แค่ประมาณ 200,000 ล้านดวงเท่านั้น แต่นั่นก็มากพอที่จะทำให้เราเข้าใจถึงความหลากหลาย ของบรรดาดวงดาวต่างๆ จาก galaxy เพื่อนบ้านของเรา ซึ่งในสักวันหนึ่งประมาณ 4,000 ล้านปีจากนี้นะครับ galaxy แอนโดรเมดากับทางช้างเผือกจะพุ่งชนเข้าหากัน รวมกันกลายเป็น galaxy แห่งใหม่ขึ้นมาน่าเสียดายนะครับว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยพวกเราจะอยู่ไม่ถึงวันนั้น แต่ในวันนี้เรายังมีโอกาสได้มองเห็นภาพถ่ายของ galaxy แอนโดรเมดาที่มีความคมชัดมากที่สุดจากการสำรวจโดยกล้องฮับเบิลด้วยระยะเวลารวมกันมากกว่า 10 ปีด้วยกันนะครับ